มนนะคะมน KNBIZ ค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเว็บไซต์เป็นหลัก เว็บไซต์แล้วก็ SEO ปัจจุบันก็จะมีโซเชียลมีเดียในการจัดตั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ consult ในเรื่องของ online marketing ก็จะเป็นธุรกิจหลายภาคส่วนทั้งสินค้าแล้วก็บริการนะคะก็จะมีเรื่องของการ consult ด้วยค่ะในการวางแผนการตลาดออนไลน์ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับ SME ด้วยในการที่จะทำสินค้าขึ้นอยู่ออนไลน์ เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะธุรกิจนี้ทำมา 20 ปีแล้ว เช่นอย่างเมื่อ 20 ปีที่แล้วยังไม่มีใครรู้จักเว็บไซต์พี่ก็สามารถ จะขายของบนออนไลน์ได้ อนาคตเนี่ยการซื้อสินค้า สามารถที่จะมองได้หลายมิติ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวตรงนี้ไปก่อน ถ้าวันนี้เรา มี network นะคะเราสร้าง network ไว้ตรงนี้เราจะได้เปรียบค่ะ